สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสาธิตการใช้ test kit หาค่าแมงกานีสในน้ำประปากันนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับชุดตรวจหาค่าแมงกานีสนะครับ ว่าข้างในชุดมีอะไรมากันบ้างนะครับ ครับเปิดกล่องขึ้นมานะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้ชุดนะครับ แล้วก็มีแถบสีมาตรฐานสำหรับไว้เทียบหาค่าแมงกานีสนะครับ ครับต่อมานะครับก็จะมีสาร เอ็ม เอ็น หนึ่ง นะครับที่ใช้ในการหาค่านะครับ แล้วก็มีชุดทดสอบแมงกานีสนะครับผงสาร เอ็ม เอ็น สอง นะครับ แล้วก็จะมีขวดทำปฏิกิริยาไซลิง แล้วก็ช้อนตักสารนะครับ ครับหลังจากเราทราบอุปกรณ์ภายในกล่องแล้วนะครับ เรามาเริ่มหาแมงกานีสกันเลยครับครับสำหรับวันนี้นะครับ ตัวอย่างที่เราใช้ในการหาค่าแมงกานีสนะครับ ก็คือน้ำประปาของห้องปฏิบัติการเรานะครับ ครับเรามาเริ่มตรวจกันเลยครับ ครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับนำขวดทำปฏิกิริยาออกมานะครับ แล้วก็นำไซลิงออกมาครับครับเติมตัวอย่างน้ำนะครับ ให้อยู่บริเวณขีดสีดำนะครับ โดยใช้ไซลิงนะครับค่อยๆหยดตัวอย่างน้ำลงไปนะครับนี่นะครับ ระดับน้ำจะอยู่บริเวณขีดสีดำนะครับ ครับขั้นขั้นที่สองนะครับ หยดสาร เอ็ม เอ็น หนึ่ง นะครับ ลงในขวดทำปฏิกิริยาจนถึงขีดสีแดงนะครับ โดยวิธีการเปิดสาร เอ็ม เอ็น หนึ่ง นะครับ ให้บีบนะครับ แล้วมันจะฝาจะเปิดขึ้นมานะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ขีดสีแดงนะครับ หยดจนนะปริมาณน้ำขึ้นไปอยู่บริเวณขีดสีแดงนะครับ นี่นะครับ หลังจากอยู่บริเวณเส้นสีแดงแล้วนะครับ เขย่าเพื่อให้สารเข้ากันนะครับ ครับ หลังจากสารเข้ากันแล้วนะครับ ขั้นที่สามนะครับ เติมเติมผงสาร เอ็ม เอ็น สอง นะครับ นี่นะครับ ผงสาร เอ็ม เอ็น สอง นะครับ โดยใช้ช้อนตักสารนะครับ โดยจะใส่จำนวนสองช้อนพูนนะครับ ลงในขวดทำปฏิกิริยา ครับ ขั้นที่สี่นะครับ ปิดฝาและเขย่าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นตั้งทิ้งไว้สิบนาทีนะครับ โอเคครับ หลังจากผ่านไปสิบนาทีนะครับ เรามาดูกันที่ขวดทำปฏิกิริยานะครับ จะสังเกตว่าสีของตัวอย่างเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ ในขั้นตอนที่ห้านะครับ ให้ทำการเปรียบเทียบสีสารละลายกับแถบสีมาตรฐานที่อยู่ในกล่องนะครับ ก็คือแผ่นนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เปิดฝาขวดทำปฏิกิริยานะครับ ระวังอย่าให้หกนะครับ แล้ววางที่ตำแหน่งตรงกลางของแถบสีมาตรฐาน โดยให้สีของแถบสีมาตรฐาน และสีของสารละลายใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ ครับ จากการเปรียบเทียบจะพบว่าสีของสารมาตรฐานนะครับ ตรงกับค่าศูนย์ พี พี เอ็ม นะครับ สรุปได้ว่าในน้ำประปาไม่มีค่าแมงกานีสนะครับ ครับ ขอบคุณครับ